In their droves for this match. Why wouldn't they? It is an ideal circumstance for
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอ นำท่านผู้ชมเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล 2024-2025 คู่ระหว่าง แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันรบกวนเพื่อทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผม
I think will be
สำหรับการแข่งขันจริงของคู่นี้ครับก็จะเตะกันในวันพฤหัสบดีที่
The
3 เมษายน
I think
2568 เวลา 01:45 น.ครับหรือคืนวันพุธนั่นเองครับ ในส่วนของสถิติการเจอกันของทั้ง2ทีมครับ 5 นัดหลังสุดเนี่ยเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเอาชนะไปได้ทั้ง 5 เกมเลยครับ โดยหนล่าสุดที่เจอกันครับก็เป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับบุกไปชนะเลสเตอร์มาได้ 2-0 ถึงถิ่นครับ ก็มาดูกันว่านัดนี้ผลจะออกมาเป็นเช่นไรครับรบกวนเพื่อนคอมเมนต์ทายผลการแข่งขันกันเข้ามาได้ครับคอมเมนต์ร่วมสนุกเข้ามาพูดคุยกันครับ
Too. It certainly is the want to advance a little quicker. Then you can be very positive with this.
เอาละครับผู้ตัดสินเป่าเคลียร์ลูกเริ่มเล่นครับจะเป็นทางด้าน
How do you Jim?
เจ้าบ้านครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ชุดสีฟ้าจะบุกจากซ้ายไปขวาก่อน
I've always Jamie Vardy, especially the way he has been constantly redesigning his game.
ฟิลโฟเด น
One that's all about simplicity and efficiency.
ตรงนี้ไม่ ผ่านทางด้านจัสติน
Take the fewest possible touches and bang, one quality ball.
วาดี้ย้อนคืน มาวิง ไรเอาขวา มา
That's all he needs, and I'm sure we're going to see more of it here.
เอ็นดี ดี แล้วแทงมาตรงนี้ดาก้า
Hard to see past him.
กระชากหนีรูเบนดิอา สมาได้ครับ
Be looking to put on a show, I'm certain of that.
สุดท้ายดีอาร์ตมาสกัดเอาไว้ได้ครับวนคืนกลับมาเอเดสันยกขึ้นหน้ามา
Keeper's got good distance on that.
เออริงฮาแดนวนคืนกลับมาเควินบอย
Gvardiol.
กวาดิโอ ไหลให้ทางด้านฟิลโฟเดน
Foden. Great strength, too strong for his opponent.
เลี้ยงมา เข้าทางดาก้า บอลของวอลฟ้าครับไหลออกซ้ายมาโทมัส
Thomas.
ไหลออกซ้ายมา ไม่ผ่านเบรโดซิวา ริงฮาแลนแทงออกขวามาให้เบรโดซิวา
Bernardo Silva provides an outlet.
เบรโดกระชากแล้วดึงจังหวะเข้าในตรงนี้
Lovely feet. He's got options in the box if he gets his head up.
<laughs> ยังเปิดไม่ได้ครับ
Chooses to... He's had a go!
คิวเดวอนแล้วกดตรงนี้ <laughs> ไปติดกันเอง โอ้ฮาแลนครับไปขวางทางปืนของเควินดีบอย
Kovacic.
อีกใครกูเดียวกันให้มาริงฮาแลนพลิกแล้วหาเหลี่ยมเจอตรงนี้ซัด <laughs> ไม่ผ่านบล็อกครับ เป็น super save ของผู้ รักษาประตูเลสเตอร์ซิตี้ครับ
Manchester City created a real intensity from the start, and there's no sign of any let-up.
วอลฟาร์ด
Fierce. Forward it goes.
ให้มาตรงกลางดรากะ
Now it's Vardy.
เล่งกันนั่นวาดี้แทงออกขวามาจัสตินกระชากแล้วครับจังหวะนี้
Out to the right.
แล้วเปิดยัดมาไม่ถึงนะครับเอเดสัน
In it comes. Ederson caused it effortlessly.
ออกมาขวาได้ทัน กเดียว
Forward quickly.
เล่นกันด้านฟิลโฟเดน
Gvardiol.
บอลฝากประตูกลาง
Neither side yet able to force a breakthrough here.
คูซนอฟ <laughs> เล่นสั้นๆตรงนี้คูซานอฟยังเคลียร์ได้ครับ
Ruben Dias.
รูเบนดิอาร์ตให้มาอีกไคกุโดกัน
Kovacic.
คูซานอฟฝากมา
Matheus Nunes.
มาดูนู เนสเชื่อมขึ้นหน้ามาเออร์ลิงฮาแลนด์
Has he found his man?
ใหม่ผ่านวอลฟาส
Oh, well intercepted, really alert to the danger.
บอลย้อนกลับมาตั้งที่โทมัส
Leicester
เล่นกันด้านคาวดี้
have a pleasing width here.
Especially that front line.
Is it working for you?
It's not movement for the sake of it, and yes, it is working for me.
ดา ก้า
There's a purpose to create space.
เควินเดบอย จ่ายย้อนกลับมาครับ
Matheus Nunes.
เมจูนูเนส
And it's played forward.
จ่ายยัดให้เบโดซิ วา
And it's Kovacic.
โคสิก ย้อนขึ้นกลับมาเควินเดบอย ฝากมาที่มาติอูนูเนส บอลของเบโดซิวา
Bernardo Silva not easily shrugged off the ball.
แล้ว โดนบีบ 2ตรงนี้จะเลี้ยงแหวกก็ยังไม่ผ่านครับเป็นลูกเตะมุมครับของทางด้าน แมนเชสเตอร์ซิตี้ เคดีบอยหยอดมาตรงนี้เอดีดียังเคลียร์ออกมาได้
Ndidi attempts a clearance.
โคสิกยัดมาอีกไคกุดุกันติดทางด้าน
He's gone down, but the referee just tells him to get back up again.
วิง แฮร์รี่ วิง ยังแก้ออกมาได้ครับ
Force.
วิงฝากมาดราก้า เลกด้านเอ็นดีดี
Ndidi.
ฝากประตูกลาง
It's Vardy.
เจมี่วาร์ดี้ ไหลออกขวามาเล่นกับทางด้านจัสติน
Vardy gets it out to the wing.
โอ้โหแล้ว กระชากออกมา
He's left his man.
สวยครับทางด้านกลับขวา ตรงนี้ย้อนคืนกลับมาเอ็นดีดี
Keeps everyone guessing.
ย้อนกลับมาให้ทาง
Ndidi.
เอ็นดีดีอีกครั้งครับจ่ายยัดมาดาก้า โอ้โห แล้วอีกใคร
Loose ball, who's going to get there?
กุดุกันตัดตรงนี้แต่ยังเป็นบอลคองของเลสเตอร์ซิตี้ครับยกออกขวามาจัสตินฝากเข้าในมาดาก้า
So who's he picking out?
ยังได้ อยู่ครับที่ดาก้าแล้วยกเข้าในตรงนี้ติดชาเรบ ยังได้เป็นลูกเตะมุมของเลสเตอร์ซิตี้ครับ
Behind for a corner kick.
หยอดมา ดูเบเนียเคลียร์มาได้
Tries to go forward.
บอลของทางด้านแฮร์รี่วิงฝากมาที่เอ็นดีดี
Didi goes for it!
แล้วลึกมาถึง
Ndidi quickly realised that he could have a pop.
เอดิสันเลย ครับ
Not his best.
Bernardo Silva.
เบโดโรซิวาให้มา มาดิโอโควาซิกเชื่อมกับทางด้านอีไคกุดุกัน
Gundogan. And it's Kovacic.
โคซิกวนคืนกลับมา
Sprayed out wide.
แล้วยกออกทางด้านกาบขวาตรงนี้
Bernardo Silva tips one through.
<laughs> เลงเกินไปครับ เป็นบอลทุ่มของเลสเตอร์ซิตี้
Ndidi.
เอ็นดีดีให้มาที่ดาก้า
Still rather frustratingly, it is 0-0.
ไหลออกขวามาวอลฟาส
Justin.
จัสติน ฝากมาตรงกลางครับเล่นกับทางด้านแฮร์รี่วิง
Winks.
ไหลออกทางด้านกราบซ้ายมา คริสเตนเซน โอ้โหแล้ว เจอดักตรงนี้โควาซิก
Haaland.
ตัดมาให้เออริงฮาแลนด์
Some good work on the right flank. Now, what's next?
เออริงเบลฮาแลนด์ ยังไปไม่ได้ครับแล้วผู้ตัดสิน เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่ง
That's the ball
เวลาแรกตรงนี้เลยครับ
So another team has broken through.
ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับ
The
ยังเสมอกันอยู่ 0-0 ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับเดี๋ยวไปรับชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังได้เลยครับ
Interesting game up to now. Goals. Thoughts?
Yeah, despite the scoreline, it's clear who the better side is when it comes to chances. If this is the trend that's going to continue, then there's only going to be one winner here, and
นะครับ ผู้ ตัดสินเป่าเขียว
I don't think it's going to take too much improvement for it to happen.
ลูกเริ่มเล่นครึ่งเวลา หลังครับจะเป็นทางด้าน เจ้าบ้านครับ
Manchester City head to the dressing room, not yet having broken through.
แมนเชสเตอร์ซิตี้ชุดสีฟ้าจะบุกจาก ขวาไปซ้ายบ้าง
Page again. The team
ยิเจนเซ่นไหลออกซ้ายมา แล้วฝากเข้าในตรงนี้ไม่ผ่านเควินเดบอย
Into the second 45 minutes.
ยิเจนเซ่น ไหลออกทางด้านกลับซ้ายครับ
Manchester City with lots of opportunities and plenty positives to take from the first half.
เอคานอส ยกเข้าใน
Despite this scoreline,
<laughs> เอเดสันต้อง
converting chances would make a world of difference for them.
ทุบทิ้งออกก่อนครับบอลยังมาเข้าทางจัสตินอยู่ออนขึ้นกันมา
Winks.
วิง หนีโควาซิกตรงนี้ผู้
Himself into trouble there, free kick
ตัดสินให้ได้ฟาวล์นะ ครับ
on the way. Well, no surprise, that's a booking. Knocks it away.
บอลของด้านเอ็นดีดี ย้อนคืนกันมาเล่นกันด้านดาก้า
Gundogan gets his foot in there.
แล้วสุดท้าย
That looks a foul.
โอ้แล้วผู้ ตัดสินให้ฟรีคิกระยะอันตรายเลยครับตรงนี้ครับของเลสเตอร์ซิตี้ครับ
The referee's given it. He has resisted the temptation to go to his pocket. It's just a stern lecture.
แล้วซัดเองตรงนี้โอ้โห 1-0 ครับ
Trouble with that?
โอ้เลส เตอร์ซิตี้บุกมานำเฉยเลยครับจากฟรีคิกสุดสวยครับ
That is a gem! An absolute gem!
โอ้ในนาทีที่ 53ครับขึ้น
And the second half is off to a flyer!
นำไปแล้วครับ
Dispatched expertly, nicely done.
นี่ครับ ปั่นด้วยขวาครับบอลเช็ดคานเข้าไปเลยครับ ลูกนี้ยิงคมยิงดีเหลือเกินแล้วครับดูครับบอลเช็ดคานเข้าไปเลย1-0ครับเลสเตอร์ซิตี้ขึ้น นำ
Leicester draw first blood here.
Well, whatever the manager said in that dressing room at half-time, it's worth a tweet.
Ruben Dias.
รูเบเดียสครับให้มา
De Bruyne.
กวาดิโอ ไหลออกซ้ายมาครับ
Foden.
ฟิลโฟเดนเล่นกับทางด้านกวาดิโอ ฟิลโฟเดน จะไปตรงนี้ มีจัสตินประคองอยู่ครับ
Nice touch. Looking for a decent ball in.
โฟเดนยกเข้าในเออริงฮาเดนได้ควิกตรงนี้ กดไม่ลง ยังตีเสมอไม่ได้ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ
I have to commend the wing play, but I have to condemn the defending. They've got to stop the cross.
นี่ครับโยกซ้ายโยกขวาก่อนที่จะยกเข้าในตรงนี้ครับเออริงฮาแลนด์กดไม่ลงครับ
Ndidi.
คราวที่ให้มา
Winks.
บอลของทางด้านวิงเล่นกับด้านโท มัส
The game, trailing by one.
ฝั่งเข้าในมา คริสเตนเซน ไหลออกซ้ายมาครับ สุดท้ายแบร์นาโดซิวาตัดได้มาเตโอโคสิกไหลออกขวามา
And it's Bernardo Silva.
เล่นกับ ด้านแบร์นาโดซิวา
Kovacic.
โควาสิกจะไปตรงนี้โดนตัดได้คริสเตนเซนจะสวนแล้วครับ
Winks did well to emerge with the ball.
ผลส่วนของเลส
It's a contest to keep an eye on.
เตอร์ซิตี้ย้อนคืนกันมาคริสเตนเซน ไหลออกซ้ายขนาดเส้นมาสวยนะครับข้างหน้ามีวาร์ดี้วิ่งนำทางอยู่
That's nice.
ยังไม่ให้ครับ ยกมาตรงนี้ดูเนสยัง
Slipping play.
เก็บเล่นได้ครับคุสนอฟ
Bernardo Silva.
โอวาซิครับ ฝากมาตรงกลาง
Gundogan.
อีกค่ายกุโดกัน
So, Jim, what do you think?
เควินเดบอยไหลออกขวา มา
Well, they may be down, but they're far from out.
แบร์นาโด ซิวา
In terms of chances, they're right up there with these opponents.
เชื่อมกัน ทางด้านโควาซิก ย้อนคืนมาที่เควินเดบอยครับมาดิอุสนูเนส
Matheus Nunes. Now it's Kovacic. Bernardo Silva. Cody gets it away.
มาติอุสนูเนส ยังเปิดไม่ ได้ครับตรงนี้มีคริสเตนเซนประคองอยู่
Chance to play it in.
โยกซ้ายโยกขวาตรงนี้กระชากเข้าในบ่านูเนสโอ้แล้วหนีโดนสไตร์ตรงนี้ผู้ ตัดสินให้ได้ฟาวล์แล้วเดี๋ยวเล่นเร็วมาแล้วครับ
The whistle's gone. And it's Kovacic.
มาติโอโคซิก ไหลให้กาดิโอ
De Bruyne.
ให้มาเควินเดบอย เดบอย เจาะเข้าในไม่ได้เหมือนกันครับอีกใครกูดูกัน เควินเดบอย เควินเดบอยลองกดไกลตรงนี้โอ้โห
Goes for goal!
บินสวยเหลือเกินครับลูกนี้ครับ
Oh, what a
ยังทำอะไร ไม่ได้ครับ
De Bruyne simply didn't do anything wrong. He was thwarted by brilliance.
เดี๋ยวจะส่ง มามูดครับลงมาแทนเออริงฮาแลนด์ครับทางด้านเป๊ปกาดิโอล่าครับ นูเนสให้มาเควินเดบอย
Bernardo Silva.
เล่นกันด้านเบร์นาร์โดซิวายกมาตรงนี้มาบูได้ควิดตรงนี้โอ้โหสามเหลี่ยมครับสัมผัสแรก เกือบตีเสมอให้กับทางด้านซิตี้เหมือนกัน นูเนส
Really good feet.
ย้อนคืนกันมาเควินเดบอย
De Bruyne. And here's Kovacic.
เชื่อมมาโควาซิก เบร์นาร์โดซิวา ย้อนคืนกลับมาครับเควินเดบอย
Gvardiol.
อีกคายกุด กัน
Referee's awarded a free kick.
แล้วโอ้โหผู้ตัดสินให้ได้ฟาวล์แล้วครับจังหวะ
Well, you might think he got off lightly.
นี้ครับ
It is just a verbal warning.
วินนี่บอยครับอยู่ที่ ลูกฟรีคิกตรงนี้แล้วยิงโดยตรงตรงนี้โอ้โหสวยเหมือนกันครับ ตามตีเสมอได้สำเร็จจากลูกฟรีคิกของเควินเดบอยครับ1-1สุดสวยนะครับลูกนี้ครับ ยิงคมดีจริงๆครับ
And he's produced a beauty.
โอ้โหนี่ครับ ไม่น้อยหน้าของทางฝั่งเลสเตอร์ซิตี้เลยครับยิงฟรีคิกลูกนี้ครับกดด้วยขวาครับโอ้โหบอลเสียบเสาแรกเข้าไปเลย เดี๋ยวมาดูมุมนี้บ้างครับปันจงปั่นหนีกำแพงมาครับโอ้โห
Manchester City making consecutive changes here. And that has added a whole new complexion to the game.
Manchester City surely know by now that they've put so much work into producing the equaliser
ข่าวดี ให้มา เจมี่วาร์ ดี้
they'll battle on for a winner. You know, it's all one-way traffic for them now.
ไหล มาให้คริสเตนเซนตรงนี้โดนตัดได้เบเดอร์ซิวา
They simply
จะเป็นบอล สวนแล้วครับ
Look, this can still go either way.
ไหลมาให้นิโก้กอสเรส
It might be flowing one way, but there's still time for some effort.
ข้างหน้า มีมามุดขอ อยู่ให้มาเบเดโดย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับคุสนอฟ มาดิวุฒนูเนส ยกขึ้นหน้ามา
De Bruyne desperately wants to get on the end of this.
แมนกับเควินเดบอย <laughs> ไม่ถึง มามุด
Manchester City ran themselves into the proverbial cul-de-sac there.
เอดีดีจ่ายยัดมาตรงกลางเจมี่วาร์ดี้ แล้วเปิดเปลี่ยนแกนมาทางด้านกาบขวาตรงนี้เอาแล้วมงมาเข้าทางจัสตินสุดท้ายโดกูครับเก็บบอลเล่นได้
Out towards the flank.
ไหลออกซ้ายมากาดิ
Concentration levels are very good, and so is the commitment.
โอ ลูเบเดียส
This game could yet yield a winner.
ย้อนกลับมาที่คูซานอฟครับฝากมาตรงกลาง นิโก้โกสเรส ยกขึ้นหน้ามา
Hoists it forward.
วิง
Gundogan.
เอาแล้วตรงนี้ เจมี่วาร์ดี้ตัดได้แล้วครับวาร์ดี้ ไหลให้บูดาโดเต้ตรงนี้
You wonder if that's it now, but there may be one more opportunity, Peter, for a late, late steal here.
<laughs> ติดกัน เควินเดบอยให้มานิโก้กอสเรส มามูดย้อน คืนมานิโก้แล้วดีดมาตรงนี้ให้มามูดวิ่งแข่งแล้วตรงนี้ผู้รักษาประตูออกมาเคลียร์ไว้ได้ แล้วเอ็ดดี้
Ndidi goes looking.
ให้มาวาร์ดี้เล่นชิงอ่ะ
Leicester desperately need a goal, and this could well be their last chance.
ไหลมาตรงกลาง บูดาโดเต้ แล้ว โดกูตัดได้ตรงนี้ผู้ตัดสินให้เป็นลูกได้ฟาวล์ครับ
Yeah, he's fouled him there.
น่าจะเป็นโอกาสท้ายๆแล้วครับ จัสตินหยอดเข้าในมา พักแล้วย้อนคืนกลับมา วิงหนีโดกูได้ตรงนี้
Shows there will be 3 extra minutes.
<laughs> แล้วไปสกัดตรงนี้ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไร บอล ออกขวามาเบนโดซิวาฝากเข้าในมา
Bernardo Silva.
Look, their supporters must be going barmy about this because there's no sense of purpose in what we're seeing.
นิโก้กอสเรส เล่นมา มาติอุสนู เนสให้มานิ โก้ ยกขึ้นหน้ามาตรงนี้โอ้ยไม่ได้เปรียบแล้วครับแล้วผู้ตัดสิน
Forward it goes. Away from immediate danger.
เป่าหมดเวลาการแข่งขันตรงนี้เลยครับโอ้ โหเสมอ
That will be the final act.
กันไปสุดมันเลยครับ1-1 ครับ
It ended in a draw, graft and graft and everything apart from a winning goal that never came.
ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบไง ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผม ด้วยครับ ก่อนที่จะจากลากันไปในวันนี้ครับผมมีสินค้าดีๆมาแนะนำใน
An intriguing contest
ช่วงท้ายคลิปวิดีโอครับ
result which at least partly satisfies all.
ยังไง ก็ฝากช่วยกัน อุดหนุนแล้วก็สนับสนุน
How would you sum up what we've witnessed, Jim?
ด้วยนะครับผม
Manchester City may have approached this game.
ใครที่กำลังมองหาจอยเกมคุณภาพดีราคาถูกผมมีมาแนะนำตัวนี้เลยครับจอย BSP D8 รองรับทั้งเกม PC เกมมือถือ iOS และ Android รวมถึงเครื่องเล่นเกมอย่าง PlayStation 5 และ Nintendo Switch พิเศษจอยตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถยืดขยายเชื่อมต่อกับ iPad ได้อีกด้วย ความสามารถพิเศษของจอยตัวนี้นะครับมีบลูทูธเวอร์ชัน5.2 มอเตอร์สั่นคู่พร้อมฟังก์ชันไฟ RGB จอยตัวนี้ผมซื้อมาใช้เองนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ในวิดีโอได้เลยครับ